ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรงานแฟร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ผมก็มีของมากมายจากประเทศญี่ปุ่นมาให้คนไทยได้เห็นกันได้ไปช้อปปิ้งใช้จ่ายกันครับผม
เราชอบอยู่แล้วเราสไตล์ญี่ปุ่น
หมากเองก็ เออ
ชอบอยู่แล้วชอบมากด้วยครับ ก็ที่สำคัญนี่คืออาหารเลยชอบไปกินชอบไปกินฮะ
มีอะไรเล็งๆไว้ไหมคะจะไปซื้อวันนั้น
โอ้ยเยอะแยะมากเลยก็เมื่อกี้เห็นมีพูดถึงเรื่องที่นอนพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ผู้ชายไปได้ เด็กก็ไปได้เพราะว่ามีปิกาจูมาให้จับมือเล่นนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงก็จะมีเครื่องสำอางเยอะแยะครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนสักหน่อยค่ะ
น่าฝากเชิญชวนไป
วันไหนยังไงคะ
ครับผมก็ที่งานนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับพาคนในครอบครัวไปกันเยอะๆนะครับผม
เห็นว่าเมื่อกี้จะไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
อ่ะมาเข้า
เห็นว่าจะ
ใช่ครับก็ <laughs> เสียดายมากเลย เขามาวันที่ 29 เราจะไปเดือนหน้าครับผมก็จองตั๋วไปแล้วฮะ
เป็นทริปอะไรฮะ
กี่วันคะทริปนี้
กี่วันทริปนี้จะไปกี่วันครับหมาก
ทริปนี้ไปไม่กี่วันครับก็ตั้งใจไปหาของกินนั่นแหละครับ
ไปกับคิมสองคน
ไปกับคิมอ่ะ
ก็ไปกับน้องด้วยไปหลายคนไปหลายคนครับเพราะว่าได้มีรู้จักพี่คนนึงแล้วเขาแบบสามารถจองพวกร้านอาหารมิชลินได้ก็เลยว้าว ก็เลยพุ่งมาเลยครับ
แผนครั้งนี้คือไปกินอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วใช่แล้วครับใช่แล้ว
มีสถานที่ไหนอยากไปเที่ยวพิเศษไหมคะ
ไม่ได้เล็งไว้เลยครับก็ให้เขาพาไปเลยครับ
เหมือนเราไปเที่ยวทั่วแล้วเนาะ
ครับครับ
ถามเรื่อง
เข้าเรื่องค่ะ
น้อง เรื่อง
คิม
ข่าวกระแสข่าวที่แม่ไม่ follow IG น้องอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวว่า
อ๋อจริงๆเรื่องนั้นได้ไปถามคุณแม่แล้วครับเพราะคุณแม่ก็คงแบบ จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากเท่าไหร่แล้ววันนั้นก็อาจจะไปนั่งดูนั่งกดอะไรเพลินๆก็อาจจะกดไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ไปคุยแล้วก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรกันนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้จริงๆก็ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากมายนะฮะจริงๆก็คือไม่ได้มีอะไรอย่างที่บอกไปก็มองข้ามๆไปเลยครับไม่มีอะไร
แต่ว่าพอกดอันไปแล้วแต่ก็ไม่ได้มากดกลับมาใหม่เลย
ไม่กดฟอลกลับ
ก็อย่างที่บอกครับคุณแม่ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นครับผม
แต่หลายคนโยงไปยังอีกไอจีหนึ่งหลังจากที่คุณแม่ unfollow ปุ๊บก็มีการสร้างไอจีคู่ของเราขึ้นมาอะไรเงี้ย
ไดอารี่
หมายความว่าเอามาต่อต้านอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต่อต้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยครับจริงๆ IG นั้นนะฮะก็ตั้งใจจะลงรูปสวยๆเท่ารูปสวยๆที่เราอยากลงครับผมเป็นรูปอะไรก็ได้รูปของกินรูปการไปเที่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเราอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็ เลยทำขึ้นมาครับ
แต่หมากยืนยันใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเรากับน้องคิม
ยืนยันครับโอเคมากๆครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ
พอคิมรู้ข่าวเหรอ
ตอนนี้คือคุณแม่เขารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันมีข่าวว่าแม่ไม่
มีข่าวว่ามีข่าว
คุณแม่ <laughs> คุณแม่รู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวก็คง ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อแต่เมื่อจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปมองข้ามๆไปแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
จะพาไปเจอไปเคลียร์
คิมเองรู้ตัวปะคะ
คิ
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อหน้าเลยนะ
มเองก็ซีเรียส
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อหน้าเลยไหมจริงๆก็ไม่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่ต้องเป็นต้องอะไรกันนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้มา เราก็เป็นแบบนี้ รู้จักกับครอบครัวอะไรกันมาก็นานมากแล้วครับก็จริงๆก็อย่างที่บอกคือไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
พอมีกระแสข่าวนี้มาคิมเองเขาไม่สบายใจไหมหมาก
ไม่สบายใจไม่สบายใจแต่ว่าก็จริงๆเราก็ได้ เอาจริงๆก็คือได้ไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือแค่แม่ไปกดอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่ได้เล่นไอจีอะไรอีกแล้ว
เราเป็นตัวกลางเราต้องเคลียร์ให้ต้องคุยคนกลาง
คนกลางนะฮะ
เราลำบากใจไหมเออ
หนักหนาที่สุด <laughs> ต้องมาตอบคำถามนะครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันหนักหนาที่จะทำให้ต้องมาใส่ใจต้องมาโฟกัสอะไรมันไม่ใช่ไม่มีอะไร
อ๋อก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณแม่จะต้องแบบ
ใช่ไม่มีเหตุผลไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้นครับ
เพราะด้วยความ
แสดงว่าครั้งแรกเหมือนคิมก็มาถามหมากเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงกด
ก็งงไม่เราก็เห็นเราก็อ้าวเฮ้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้มีอะไร ก็ถามปรึกษาอะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร
คือด้วยความที่เมื่อคืนน้องคิมเขาเป็นแบบแหมไปงานหนึ่งแล้วดันไม่ได้ให้สัมภาษณ์คนก็เลยไปโยงว่าเอ๊ะเขาไม่สะดวกใจที่จะตอบหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่พร้อม
อ๋อไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับไม่
ได้ถามน้องไหมคะว่าเมื่อคืน
เมื่อคืนได้ข่าวมาว่าน้องไม่สัมภาษณ์แต่ก็จริงๆก็ผมก็เข้าใจเนาะไม่รู้ว่าพี่ทราบกันหรือเปล่าน้องก็เพิ่งลงเครื่องมาตั้งแต่4 โมงมาจากสิงคโปร์ก็คงอยู่ดึกแล้วก็คงเหนื่อยมั้งครับ
ไม่พร้อม
ไม่ครับไม่ครับเขาแกคงเหนื่อยครับผม
ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของเราสองคนกับข่าวนี้
ไม่มีครับไม่มีฮะไม่มี
จะมีโอกาสแบบไปกินข้าวกับคุณแม่หรืออะไร
ข้าวรวมทริปครอบครัวอะไรเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอนมีแน่นอน เร็วๆนี้ไหมยังไม่ทราบเหมือนกันครับก็รอจังหวะอยู่ฮะ
เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ครอบไอจีของคนในครอบครัวเราก็ตั้งเป็นอะไรนะ private หมดเลย
Private
เหรอ
เหมือนของคุณแม่
ใช่
ของคุณแม่ก็เป็น
หมากเป็น private ไปแล้ว
private
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ